อร์ตเอ็กเซสหมู่บ้านเล็กๆตรงนี้วอตัสโปรแกรมมาหา แล้วเซตระเบิดลูกนี้เข้าไปเดี๋ยวรอดูเลยเป็นปัญหาหรือเปล่ายังไม่มีใครน็อกนะฮะตอนนี้ครับ
เอาละฮะรอบนอกนี่ต้องเอาพื้นที่กันเข้ามาข้างในเซนิตมีโอกาสจะวิ่งลงมาแจมแต่ว่ายังอีกยาวไกลหนทางยังอีกยาวไกลในระหว่างนี้เก๊กกับวัตโปขอเปิดไฟกันก่อนข้างในตรงนี้เหมาเย่หลบอยู่แล้วบาตูลินมีเนี่ยระเบิดไฟไล่เขาว่าแต่เหมือนจะไม่ถึงก็ไม่โดดสี่สี่หลบอยู่นั่งชิดในแล้วไฟหนึ่งลูกตรงนี้ปาป่าไปที่ข้างล่างครับแม่แล้วก็มีกระโดดขึ้นหลังคาเลโอมุมนะต้องดูวัตโปรู้ตัวหรือเปล่าก็ชิดหน้าซ้ายตรงนี้มาสี่คนแล้วข้างบนหลังคามีคนยาลีเก็บไปอ้อมมาแล้วซีซีโดดออกมายิงล้วงหลังไปตรงนี้ได้ไปถึงสองน็อกแล้วเลโอยิงเก็บสไปโลลูโดนระเบิดมาตรงของตัวเองแล้วเลโอเก็บสไปโลไปตรงนี้เหลือคนเดียววัตันโปเข้าไม่สวยแล้วก็จบไม่สวยแล้วเก๊กตรงนี้ยาลียิงพลาดไปครับไม่ตายลูเซ่ยังอยู่
โอ้โหแล้วซีซีฮะแม่จังหวะมันเดินติดปูนเมื่อสักครู่นี้เอ้า
เฮ้ยเฮ้ย เอาเอา
แล้วกลายเป็นว่าตรงนี้มาเสียสามเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมโดนวอตัสโปเข้าไปและปูชิวครับเป็นน็อกใส่ เอ เอฟ ที วาย ครับจิ้วนะฮะตอนนี้ one on one เหมือนกันนะฮะกูบอลสปอร์ตเอ็กเซสกับฮิรูเซนและจะเป็นฮิรูเซนนะฮะแบบนี้เรียบร้อยครับฮิรูเซนคนเดียวเก็บไปหมดทั้งตี้ฮะท่านผู้ชมมีการ steal kill มาหนึ่งคนนั่นก็คือคิกสตาร์ทนั่นเอง ฮะ
What the hell เก๊กน็อกสามครับแล้วฮิลูเซนเก็บสี่ฮะหมดทีม โอ้โห Global Esports Access ตรงนี้นะฮะ ผมบอกเลยว่าน่าจืดน่าชื่นกันไปนะฮะโอ้ไม่น่าพลาดเลยช็อตนี้เสียดายมากๆครับคือโอ้โหจังหวะตัดภาพมาไวๆตัดภาพมาไวๆแล้วยิงไปอยู่ไกลลุกตรงนี้ลุกไม่ขึ้นแล้วตรงนี้ต้องนอนลงไปก่อนที่วายจริงๆสวนมาแล้วเป็นเยี่ยวอย่างที่ยังกูหน้าให้กับไอทีวายได้อยู่หรือเปล่านี่กตี้เดินตัวติดกันมามีแค่สองตรงนี้แยกกันมากับเพื่อนตามมาไม่ได้ด้วยเจ้าอย่างต้องวิ่งหลบมาช่วยหลงเซลเกอร์ก่อน
อุ้ย โอ้โหทางสมองมันยาวไกลเหลือเกินนะฮะท่านผู้ชมครับวิ่งมาชุบทางฝั่งลงเสี่ยวเกอร์นะฮะและนูรินครับไปน็อกใส่ภูเนตฮะเซนิตโดนน็อกไปและตรงนี้จะมีคนมาแก้แค้นต่อนะฮะคิกสตาร์ทนะท่านผู้ชมครับค่อยๆเดินลำเลียงเข้ามาแต่ว่าฮิรุเซนวางเป้า red dot มาแบบนี้จอสั่นๆนิดนึงเหมือนกันแต่ว่าฮิรุเซนพลาดครับช็อตนี้
โอเคยังดื้ออยู่นะยังแข็งอยู่ตรงนี้ไม่ยอมง่ายๆไม่ยอมตายง่ายๆลูเซนอีกสตาร์ทยาทุกสิ่งอย่างที่มีครับแล้วเข้าไปเก็บตัวท้ายของดัตโปลูเซนออกเกมจบอันดับที่ห้า สี่ที่ตรงนี้ครับดูเหมือนเดเทจะได้เปรียบที่สุด นะฮะ
ถ้าเดย์เทรดเปิดน็อกชูทูคิวและซ้ำชูทูคิวออกสัก หนึ่งถึงสอง คนเนี่ยผมบอกเลยว่าแชมป์เนี่ยไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอน
เอาละครับ
แล้วดูว่าพื้นที่ด้านล่างพร้อมกับพื้นที่สูงๆ high ground ตรงนี้มันได้เปรียบกว่าครับท่านผู้ชมฮะความแม่นจงบังเกิดมา โอ้
เมเนดิก้าอีกสักเม็ดอีกสักเม็ดทุ่นๆตรงนี้ปตี้เคอร์ตี้ก่อนเข้าสโมกแล้วก็จุ่มวิ่งกดกดลงมาข้างล่างเนินต่ำงั้นแล้วยิงไล่ไอซีวิลตรงนี้รับอยู่อีกด้านหนึ่งนะไอทีวายก็วิ่งอยู่ข้างบนเหมือนกันก็เจ้าอย่าง
โอ้ โอ้โหแต่ว่าอันซิวิลแกยิงแบบ follow shot อยู่นะฮะตอนนี้แล้วพูเนตครับ โอ้แล้วเจ้าหยางฮะ ยังดีนะฮะที่มาเบรกตรงนี้ไว้ได้ครับท่านผู้ชมแต่อย่างที่บอกคือนะฮะสำหรับทางฝั่งของชูทูคิวครับสำคัญเลยนะฮะตอนนี้ฟูชิว ได้มาสาม kill แล้วนะฮะแต่ทางฝั่งของเดเทรดนะฮะท่านผู้ชมแล้วแฟลชครับไปเก็บเจ้าอย่างคนสุดท้ายมาเลยฮะเป็นแต้มให้กับเดเทรดต่อเลยฮะท่านผู้ชม แล้วดูฮะในเรื่องของ ranking real time นะฮะตอนนี้ เก้า สิบ สิบเอ็ด ใครได้แชมป์รอบนี้ครับท่านผู้ชมครับผมบอกเลยว่ากระฉูดเข้ามาแล้วก็มีลุ้นที่จะติด top สี่ด้วย
โอ้โหเดเทสี่สิบสี่ตรงนี้แล้วแฟดแจกไปก่อนตัวแรกภูเนตล่วงลงมาครับเอติก้าช่วยซ้ำตรงนี้ประสานงานกันสองคนห้าคิวของเดเทรดตรงนี้มีโอกาสจะเพิ่มเติมหรือเปล่าครับเดี๋ยวต้องดูกันครับแล้วต้องเคลียร์ชุดคิวให้ได้ด้านซ้ายตรงนี้รับเขาก่อนวิ่งเข้ามาประชิดตัวให้ได้ลุกลุกแกพยายามวิ่งมุดขึ้นมามุดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเช็คหลังหินทางด้านขวาก่อนให้กับเอโรข้างหน้าแล้วก็จะเอาสองตัวส่งขึ้นมาหาเดเทรดใกล้ๆครับ
เอาเลยครับเดี๋ยวดูนะฮะท่านผู้ชมครับขึ้นมาเพลินๆแบบนี้นะฮะลุกมีสิทธิ์ที่จะโดนเหมือนกันแล้วก็ทิ้งสองคนตรงนี้ครับท่านผู้ชมแต่ว่าดูจากโดยรวมแล้วเนี่ยพื้นที่ชูทูคิวเนี่ยแล้วก็วิสัยทัศน์อะไรต่างๆน่าจะดีกว่าทางฝั่งของเดเทดด้วยนะฮะ
ถูกต้องครับปูชิว โอ้มุมนี้ครับคือเนินเนี่ยมันต้องออกไปนิดนึงฮะถึงจะเห็นว่าชูริคิวมาแล้วนะฮะแต่ออกไปก็เสี่ยงครับปูชิวแล้วดิก้าก็โดนยิงแถบแถบขึ้นมายังไงโดนเลือดหายไปคิวตาก็โดนสวนเจ็บกว่าตรงนี้แล้ววงขึ้นมาตรงนี้ชูริคิวมีสามอาซิวิลยังไม่เข้าแล้วเดเทอยู่ในวงทั้งหมดแล้วครับด้านล่างฮะ
โอ้แล้วคิกสตาร์ทเองต้องเอาตัวรอดอยู่นะฮะตอนนี้ท่านผู้ชมฮะและคิกสตาร์ทน่าจะเป็นลายต่อไปแน่นอนเซนิตไม่น่าจะรอดแล้วฮะแบบนี้ครับเพราะว่าเขาเห็นตำแหน่งแล้วว่าอยู่ตรง smoke แล้วก็หลังรถฮะ ดูฮะ
ดู
โอ้ยสามสี่เรียบร้อยสองนัดตรงนี้ของลูกกันท่านผู้ชมฮะเอาเลยครับสี่ต่อสี่ฮะชูทูคิวกับเดเทดครับ
ดูลุก ใช่ครับสี่สี่
อุ้ย
กับแชมป์ในเกมนี้จะตกเป็นใครครับหนึ่งในนั้นคือเดเทรดจากประเทศไทยแล้วครับท่านผู้ชมฮะมาลุ้นไปพร้อมกันตอนนี้ระดับที่เจ็ดมาแล้วครับมีโอกาส
มี เอ ดับเบิลยู เอ็ม ด้วย
ขึ้นไปก่อใน top สี่ด้วยนะสำหรับเดเทรดนะถ้าเอาหมดตรงนี้แหละครับ
เอาแล้ว เอ ดับเบิลยู เอ็ม มาแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ เพลงบรรเลงมาแล้ว
บรรเลงนะเรียกว่าฮึกเหิมกันเลยทีเดียวนะ ชูดูเกล อู้แต่เขาจะรู้ตำแหน่งหรือเปล่าว่าสองตัวนี้มาถึงนี่แล้วนะครับเดี๋ยวต้องดูน่าจะมีจังหวะเห็นแล้วนะต้องดูครับสำหรับปูชิวทางด้านซ้ายที่ออกไปตรงนั้นจะเป็นจุดสำคัญเลยครับปูชิวไปอ้อมมา แล้วด้านบนเวนิก้าหนึ่งนัดทั่วตรงนี้ลั่นไปก่อนอันซีวิลว่า
อ้อ
เอ ดับเบิลยู เอ็ม อย่างมุดหลบทัน
ของจริงผมบอกเลยกระสุนมันตรงนะฮะเม็ดนี้นะฮะอันซิวิลฮะ
สั่งลานะผมบอกเลยถ้าโดนนี่คือสั่งลาเพื่อนๆได้เลยนะ
คือว่าเม็ดเดียวผมบอกเลยเขาวิ่งโถมแน่นอนนะท่านผู้ชมถ้ามีคนเนาะโอ้ย ห้าสิบเก้าแวนโรติก้าบอกว่าจุกจุกนะฮะจุกจุก
เอาโอ้โหแล้วสามครับเดินตัวติดกันขึ้นมาดูฮะสามทหารเสือของจูทูกิลกำลังจะงัดหน้าขึ้นมาเดเทรดตรงนี้ปูชิวนอนเนียนอยู่ เอ เค เอ็ม เฟอร์ตี้เคอร์ตี้จะเปิดตัวคนแรกหรือเปล่าทางด้านขวาครับปูชิววางเป้าไว้
โอ้แล้วเขารู้ตำแหน่งนะฮะแบบนี้เขารู้ตำแหน่งนะฮะท่านผู้ชมฮะแต่ว่าเขาจะเดินน็อกแล้วก็เดิน trade กันได้นะฮะแบบนี้แล้วเขากระโดดเช็คเข้ามาอยู่ที่ปูชิวถ้าปูชิวทำได้คือต้องน็อกสองและขึ้นมาจังหวะแรกปูชิวครับยังไงเจ็บหนักและเรียบร้อยครับเป็นเอโรที่ไปสวนปูชิวน็อกมาก่อนฮะ
โอ้เหลือนิดเดียวแล้วมุมมันคือยิงก่อนก็จริงแต่เขาหลบเขาหลังต้นไม้ไหวครับลุกตรงนี้แล้วเขาไม่ล่วงแล้วเขาขับรถตามกันมาระเบิดของนิก้าตรงนี้ยังแม่นอยู่อยากใช้งานได้ดีวันนิก้าก็ตามมาซ้ำให้กันแล้วแก้ตัวให้ครับแบบแบบนี้ตัวเลขก็กับเท่ากัน
ต้นไม้นะฮะตรงต้นไม้ต้องปาระเบิดแม่นๆนะฮะตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับแล้วแวนโอติก้ายังไงแล้วแฟดครับช่วยกันปายัดทางขวามือไปแฟดก็บอกว่าขวาก็เข้าเหมือนกันและอยู่ที่นูรินแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ
แต่เขาจะไม่รู้ว่าเปอร์ตี้เกอร์ตี้ครับใกล้สุดๆแล้วแล้วเติมมาออปชั่นตรงนี้เติมเข้าไปไฟไม่น่ารอดครับแล้วก็
เอาดิ ลามเนี่ยไฟมันลามฮะท่านผู้ชม
ลวกตามไปโดนเอโรด้วยครับเนี่ยคิวแรกเอาคืนมาโอดิก้าแฟดยังไงข้างหน้าตรงนี้แล้ววิ่งอยู่แฟดโดนยิงฟรีเลยด้านข้างหันอยู่มาแล้วเพื่อนด้านหลังยังไงมีคอตามมาช่วยปริกตี้ตรงนี้น็อกคืนได้เทรดกันไปโอ้โหเรียกเรียกว่าแลกกันหมัดต่อหมัดก็ตรงนี้สำหรับเดเทกับชูลูกคิวเหลือ สองสอง เท่าครับท่านผู้ชมไม่ยอมง่ายๆครับเดเท
แล้วยังไงครับพยายามจะวิ่งอ้อมมาหรือว่ายังไงครับดูเหมือนจะไปตีขวาออกมาเราต้องรีบชุบแฟดให้ไวนะฮะท่านผู้ชมครับและสำคัญเลยเอโลครับ เพราะเพอร์ดี้เคอร์ตี้แกไกลฮะท่านผู้ชมแล้วตอนนี้แกจะเดินเคลียร์ขวาเข้ามาแกจะเดินเคลียร์ขวาเข้ามาเพื่อน
แล้วปล่อยซึมแล้วฮะตรงนี้ตำแหน่งเขาชุบไม่ได้แต่แฟดลุกกลับขึ้นมาแล้วเลือดของแฟดเติมได้อยู่ตรงนี้กลับขึ้นมาตัวเล่นเราได้เปรียบแต่สำคัญที่วอนิก้าโดนแฟด
น็อกต้องน็อกสักหนึ่งคนโอ้แล้วน็อกไม่ได้ฮะท่านผู้ชมครับอ้าวแต่ว่าแฟดไปสวนคืนมาเอาแล้วฮะยังได้อยู่นะฮะตอนนี้สองต่อหนึ่งนะท่านผู้ชม
เอาแล้วหนูลินซับให้ตัวนี้แล้วเอโรตัวท้ายเปิดตำแหน่งมาหนูลินรู้แล้วหนูลินรู้แล้วแล้วครับแล้วยังไงฮะเดเทรกับจูจูคิวตัวต่อตัวครับสำหรับหนูลินถ้าเขาชุบอยู่ตรงนี้ใช้จังหวะนี้ที่เรา
เอ้ย
หลบอยู่ฮะหนูลินแต่เขา
เอ้ย แต่ประเด็นคือหนูลินฮะยังไงจะช้าเกินไปหรือเปล่าและช้าเกินไปแล้วแบบนี้
แฟด แฟดออกหลังไปอาซิวิลกลับขึ้นมาแล้วก็มีแฟดสวนครับ โอ้เอาละครับผมบอกเลยว่าช็อตนี้ บีบหัวใจเหลือเกินถ้าหนูลินหนูลินค่อยๆตบขวาขึ้นมาค่อยๆตบขวาขึ้นมาแล้วจะเจอซีวิลตัวเลือดน้อยตัวเลือดน้อยเติมอยู่และแกเติมกลับขึ้นมาเลือดครบแล้วเขาหันซ้ายว่างๆเปล่าๆมาตัวยิงฟรีไปเอโลแล้ว
ซ้าย โอ้ย และ
มองมาเห็นแล้วดูหนูลินจังหวะนี้ครับปิดแชมป์
เรียบร้อย
Daytrade Gaming ไปนะผู้ชม
โอ้โหเป็นไง
โอ้ย